ครับสวัสดีครับผมบาสธงชัยหมั่นเพ็ญกิจนะครับจากบริษัท HAA Studio ครับก็เป็นสถาปนิกออกแบบมาประมาณ 15 ปีแล้วครับปัจจุบันก็เปิดออฟฟิศของตัวเองได้ประมาณ 10 ปีแล้ว ด้วยวัสดุไม้เทียมในปัจจุบันนะครับตัววัสดุเขาเองเนี่ยก็จะมีสีให้เลือกเยอะมีลวดลายนวัตกรรมในการผลิตของวัสดุในปัจจุบันเนี่ยช่วยให้ดีไซเนอร์เนี่ยสามารถ control mood tone ของตัวสถาปัตย์ได้ง่ายขึ้น การเลือกใช้ตัววัสดุฝ้าไม้เทียมที่บ้านคุณขวัญเนี่ยมันก็เลยเป็นโจทย์ที่ไม่ได้ยากมากนักเพียงแต่ว่าเรากำหนดโทนสีที่เราเลือกเนี่ยให้มันสอดคล้องกับตัวโทนสีอาคารโดยรวมนะครับตัวโทนสีที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะทำให้ตัว space ของพื้นที่เนี่ยมันดูอบอุ่นขึ้น และตัวลวดลายของไม้ก็จะทำให้มันเหมือนเรานั่งทำงานอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น สำหรับคนที่จะเลือกใช้ฝ้าไม้เทียมในการตกแต่งบ้านนะครับ จริงๆเหตุผลที่จะเลือกใช้แน่นอนครับ ดูแลง่าย หาซื้อได้ง่าย ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วการดูแลรักษาและก็ราคาถูกกว่าไม้จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมว่าที่พักอาศัยเนี่ยถ้ามันจะต้องมีการ renovate ในอนาคตเนี่ยเราก็จะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของวัสดุไม้จริงที่เราจะต้องมาทำการ repair ใหม่ หรือจะต้องมา maintain ใหม่ วัสดุไม้เทียมเนี่ยมันเป็นโจทย์หนึ่งที่เราสามารถใช้งานได้ง่ายในปัจจุบันครับก็ฝากติดตามผลงานของทีม HAA Studio ผ่าน Facebook HAA Group ได้นะครับแล้วก็รวมถึง IG ของ HAA Studio เองด้วยครับฝากด้วยนะครับ